เอกสารโบราณ ชื่ออภินิหารบรรพบุรุษ เป็นต้นเค้าของความรู้ เรื่องพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมัยกรุงศรีอยุธยา เช่น ทรงเป็นบุตรจีน ชื่อไฮฮอง ผู้เป็นขุนพัดนายอากรบ่อนเบี้ย พระราชชนนีมีพระนามเดิมว่านางนกเอี้ยง ทรงมีชื่อว่าสิน ซึ่งเป็นชื่อที่บิดาบุญธรรม คือเจ้าพระยาจักรีตั้งให้ เกิดนิมิตพิเศษต่างๆ เมื่อคลอดได้สามวัน มีงูเหลือมใหญ่เข้าไปขดเป็นทักษิณาวัตรอยู่ในกระด้งโดยรอบกายกุมาร หรือถูกพระอาจารย์ทองดีแห่งวัดโกษาวาสมัดแช่น้ำเพราะทำความผิด เมื่อนึกขึ้นได้ก็เป็นเวลาที่พบว่าบันไดหลุดถอน โดยนายศิลป์มิได้รับอันตรายแต่อย่างใด ผู้ที่ศึกษาและประเมินความน่าเชื่อถือหลักฐานประวัติศาสตร์ เรื่องอภินิหารบรรพบุรุษได้ข้อสรุปว่า เป็นเรื่องน่าจะเขียนขึ้นในสมัยหลัง และตีพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่ห้า เพราะการระบุรายละเอียดพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้อย่างละเอียดละออ แม้นขณะที่ยังทรงเป็นทารก ดูจะเป็นเรื่องน่าพิศวง เนื้อความอื่นๆ ก็ไม่ตรงกับหลักฐานชั้นต้นอีกมาก นักวิชาการจึงควรตระหนักว่าจะต้องระมัดระวังในการใช้ข้อมูลที่อ้างอิงจากอภินิหารบรรพบุรุษ หลักฐานที่แน่ชัดที่ประเมินแล้วว่าน่าเชื่อถือ ดูได้จากเอกสารบาทหลวงฝรั่งเศสที่เข้ามาทำงานณกรุงธนบุรี ซึ่งระบุว่าทรงเป็นลูกครึ่งจีน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบันทึกว่า กษัตริย์พระองค์แรกที่ตั้งมั่นอยู่ที่เมืองบางกอก เป็นคนเชื้อสายจีน ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ นามว่าพระยาตาก มีชื่อจีนว่า แต้สินตาก หลักฐานจีนร่วมสมัย เรียกพระนามพระองค์ว่า เจิ้งเจ้า แปลว่า กษัตริย์ตระกูลเจิ้ง ในสำเนียงจีนกลาง หรือตระกูลแต้ ในสำเนียงแต้จิ๋ว ประเด็นสำคัญของพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก่อนครองราชย์ที่น่าเชื่อถือคือ มีพระนามเดิมว่าสิน และทรงมีเชื้อสายจีน ผ่านทางพระราชชนก ซากเรือสำเภาโบราณ ซึ่งกรมศิลปากรขุดสำรวจพบ ที่บ้านเกาะเสม็ดงาม ริมแม่น้ำจันทบุรี ห่างจากปากน้ำจันทบุรีราว หก กิโลเมตรนี้ พบว่าเป็นเรือที่มีความยาวราว ยี่สิบสี่ เมตร กว้าง เจ็ด เมตร ถึง แปด เมตร โครงเรือทำจากไม้เนื้อแข็ง เปลือกเรือทำด้วยไม้สน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสำเภาจีนสามเสาขนาดเล็ก ที่เข้าอู่ซ่อมค้างอยู่ จันทบุรีเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในการต่อเรือมาแต่โบราณ ด้วยเป็นแหล่งที่มีไม้เนื้อแข็งตามธรรมชาติ เหมาะแก่การใช้ต่อเรือคือไม้ตะเคียน ซากเรือสำเภาที่ขุดพบจึงเล่าลือกันว่า เป็นเรือรบพระเจ้าตากค้างอยู่ที่อู่ เป็นความเชื่อที่นำไปผสมผสานกับเหตุการณ์เมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้ล่มสลาย พระยาตาก ซึ่งเลื่อนขึ้นเป็นพระยาวชิรปราการ นำกำลังตีฝ่าวงล้อมข้าศึกออกไปทางหัวเมืองชายทะเลตะวันออก ทรงตั้งมั่นรวบรวมกำลังพล อาวุธ และต่อเรือรบเป็นผลสำเร็จที่เมืองจันทบุรี หลังเสียกรุงศรีอยุธยาในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ อีกราวเจ็ดเดือนต่อมา ก็ทรงนำทัพเรือเข้าตีเมืองธนบุรี ซึ่งข้าศึกรักษาอยู่ ได้ชัยชนะเป็นแห่งแรก แล้วยกกำลังไปขับไล่ข้าศึก แตกพ่ายไปจากกรุงศรีอยุธยาจนหมดสิ้น แต่ซากราชธานีที่เคยมั่งคั่งรุ่งเรืองมาจนถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ก็เสียหายถูกทำลายเกินกว่าจะทรงกอบกู้ให้คืนสภาพดังเดิมได้ เมืองธนบุรีที่ทรงเลือกเป็นที่ตั้งพระนครแห่งใหม่ เป็นเมืองที่มีคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบมาตั้งแต่สมัยอยุธยา อาจจะสร้างขึ้นพร้อมๆกับป้อมใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่สองฟากแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดให้สร้างพระราชนิเวศที่ประทับ ประชิดป้อมวิชัยประสิทธิ์ เพื่อให้ป้อมแห่งนี้เป็นประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัย อู่เรือพระเจ้าตากเมืองจันทบุรี ถึงป้อมวิชัยประสิทธิ์เมืองธนบุรี คือเส้นทางของการกอบกู้ชาติครั้งสำคัญ ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ต้นสมัยธนบุรี ฟรานซิสไลท์พ่อค้าชาวอังกฤษ ได้เข้ามาค้าขายที่เมืองถลาง สินค้าหลักที่ซื้อคือข้าว และแร่ดีบุก และจัดหาสิ่งของที่ทางการไทยต้องการ คืออาวุธปืน ดังมีหลักฐานในจดหมาย ลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดินสยาม ทรงเห็นภัยที่จะมีมาถึงประเทศ ถึงแม้ว่าจะทรงได้ปืน หกพัน กระบอก ที่พวกฮอลันดาจากปัตตาเวียขายให้ แถมปีนี้จะได้อีก หนึ่งพัน กระบอกก็ตาม ได้ทรงขอร้องให้ข้าพเจ้า จัดหาอาวุธขนาดย่อมเป็นจำนวนมาก ถวายให้พระองค์ให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ ตามวันเวลาในจดหมายนี้ พระเจ้าแผ่นดินสยามที่โปรดให้ฟรานซิสไลท์จัดหาอาวุธ คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และยังดำเนินการต่อมาในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นผลให้ได้รับพระราชทานบำเหน็จความชอบ มีบรรดาศักดิ์อย่างขุนนางไทยว่า พระยาราชกัปปิตัน คนทั่วไปเรียกว่ากัปตันเหล็ก สำเนียงท้องถิ่นว่า ดาโตะไล ออกเสียงอย่างไทยว่า ลาโตก ต่อมาฟรานซิสไลท์หรือพระยาราชกัปปิตัน ได้ติดต่อขอเช่าเกาะหมากหรือเกาะปีนังในปัจจุบัน ให้แก่บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ เพื่อใช้เป็นท่าเรือจอดเรือสินค้าและเรือรบ วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า การเจรจากับพระยาไซบุรีก็ประสบความสำเร็จ ฟรานซิสไลท์ จึงได้บุกเบิกและชักธงชาติอังกฤษขึ้น ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม และตั้งชื่อเกาะนี้ เฉลิมพระเกียรติมกุฎราชกุมารแห่งประเทศอังกฤษเจ้าชายแห่งเวลส์ว่า เกาะ Prince of Wales
ป้อมค่ายคูเขื่อนขั้นปราการ ในนอกวังเวียงสถานท่านไทย หอรบวิชัยชาญเรียงรอบ สรรสรรพวุธไว้ผดับเบื้องบทสี โคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรีของนายสวนมหาดเล็กบทนี้บอกให้คนรุ่นหลังรู้ว่าเมื่อครั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแม้เพียงสิบห้าปี แต่ก็มีความพร้อมในด้านยุทธศาสตร์ เช่นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับประการป้องกันเมืองหลวงและการตระเตรียมศาสตราวุธ ยุทธศาสตร์สำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการสู้รบกับข้าศึก คือไม่ตั้งรับข้าศึกณเมืองหลวง แต่จะยกทัพไปสกัดข้าศึกตามชายพระราชอาณาเขต และเพื่อความไม่ประมาทเมื่อพระองค์ทรงตั้งมั่นที่กรุงธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเสริมสร้างกรุงธนบุรีให้แข็งแกร่งพอที่จะรับมือข้าศึกด้วยวิธีการต่างๆ มีการขุดคลองเป็นคูข้างหลังเมืองแต่คลองบางกอกน้อยมาออกคลองบางกอกใหญ่ ฟากตะวันออกก็โปรดให้ขุดคลองเป็นคูข้างหลังเมืองตั้งแต่กำแพงเก่าท้ายป้อมวิเชยนวงขึ้นไปกระทั่งออกแม่น้ำทั้งสองข้าง เกณฑ์คนไปรื้อเอาอิฐกำแพงเก่าณเมืองพระประแดงและกำแพงค่ายพม่าณโพสามต้นสีกุกบางไทรทั้งสามค่าย ค้นบรรทุกเรือมาก่อกำแพงและป้อม ตามที่ถมเชิงเทินดินสามด้านทั้งสองฟาก เอาแม่น้ำไว้หว่างกลางเหมือนอย่างเมืองพระพิษณุโลก โปรดให้ขุดที่สวนเดิมเป็นที่ท้องนานอกคูเมืองทั้งสองฟากแม่น้ำให้เรียกว่าทะเลตม ไว้สำหรับจะได้ทำนาใกล้พระนคร แม้นมาดว่าจะมีทัพศึกการสงครามมา จะได้ไว้เป็นทำเลที่ตั้งค่ายต่อรบข้าศึกถนัด แท้จริงแล้วธนบุรี คือเมืองที่สถาปนามาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลที่สำคัญ รวมทั้งเป็นพื้นที่เรือกสวนอันกว้างใหญ่ไพศาล นำมาซึ่งภาษีให้กับรัฐจำนวนมาก นามของเมืองจึงมีความหมายเป็นมงคล หมายถึงเมืองแห่งความมั่งมี
พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ สลักจากก้อนหยกขนาดใหญ่ ขัดสมาธิราบ อุสนีสะ หรือส่วนนูนขึ้นมาบนพระเศียร ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาบุรุษลักษณะเป็นทรงถ้วยคว่ำ มีเกศมาลารูปบัวตูม พุทธลักษณะใกล้เคียงกับพระพุทธรูปศรีลังกาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมื่อกว่า ห้าร้อย ปีก่อน ระบุนามพระแก้วมรกตไว้ในหนังสือชินการมาลีปกรณ์ว่า พระรัตนปฏิมา และอธิบายว่า พระเถระนาคเสนะ ต้องการจำลองรูปจริงของพระพุทธเจ้า เพื่อจะยังให้พระพุทธศาสนารุ่งเรืองต่อไปในภายหน้า โดยเลือกใช้แก้วมณีแทนการใช้ทองคำหรือเงิน ด้วยทองคำหรือเงินเป็นวัสดุที่มนุษย์ในอนาคตซึ่งเป็นคนโลภสันดานบาป จะกระทำอันตรายรูปจำลองพระพุทธเจ้าได้ ตำนานพระแก้วมรกตอีกหลายฉบับ ได้ให้ประวัติพระแก้วมรกต ว่าพบที่เมืองเชียงราย และอัญเชิญไปประดิษฐานยังเมืองต่างๆกระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง จึงเชิญจากกรุงเวียงจันทร์มาประดิษฐานที่กรุงธนบุรี หนังสือชินการมาลีปกรณ์ระบุว่า พระรัตนปฏิมา มีฤทธิเดชหาประมาณมิได้ จึงน่าจะเป็นเหตุให้มีผู้ศรัทธาสร้างรูปจำลองขึ้นอีกหลายองค์ และสร้างติดต่อกันมาหลายยุคหลายสมัย เช่น พระรัตนปฏิมาจำลองสำริด ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งน่าจะหล่อขึ้นที่เชียงใหม่ เมื่อประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แม้กระทั่งสมเด็จพระเจ้านโรดมหรือนักองค์ราชาวดีกษัตริย์กรุงกัมพูชา ได้ให้ช่างชาวฝรั่งเศส จำลองพระแก้วมรกต ประดิษฐานในพระอุโบสถวัดพระแก้ว ข้างพระราชวังกรุงพนมเปญ พุทธศาสนิกชนจึงไม่ควรลืมว่า พระรัตนปฏิมาหรือพระแก้วมรกต คือแบบของพระพุทธรูปที่บรรพชนสรรสร้างขึ้นมา ก็ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา และมีการจำลองสร้างกันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสมัยกรุงธนบุรีจะมีระยะเวลาเพียง สิบห้า ปี แต่ก็มีวรรณกรรมสำคัญเกิดขึ้นมากมาย วรรณกรรมที่โดดเด่นเรื่องหนึ่ง คือนิราศพระยามหานุภาพไปเมืองจีน เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ วรรณกรรมเรื่องนี้มีคุณค่ามากทั้งด้านวรรณศิลป์ ประวัติศาสตร์ และการทูตในสมัยกรุงธนบุรี เป็นหลักฐานในลักษณะจดหมายเหตุฉบับเดียว ที่ปรากฏเรื่องราวพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงแต่งราชทูตไปเจริญพระราชมัยตรีกับพระเจ้ากรุงจีน ตรงกับแผ่นดินพระเจ้าเฉียนหลง ดังปรากฏอยู่ในสำเนาพระราชสารห้องอาลักษ์จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เนื้อหาของนิราศกวางตุ้ง กล่าวถึงการจัดกระบวนเรือ เครื่องราชบรรณาการ และพระราชสารไปถวายแก่พระเจ้ากรุงจีน อันเป็นการแสดงถึงฐานะกษัตริย์ของพระเจ้ากรุงธนบุรี การรับรองราชทูตไทยครั้งนี้ จึงนับเป็นการรับรองฐานะความเป็นกษัตริย์แห่งสยามของพระเจ้ากรุงธนบุรีจากจีนเป็นครั้งแรก อีกทั้งยังมีการบอกเล่าเส้นทางการเดินทางจากสยามไปจีน บรรยายถึงท่าเรือในมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเป็นท่าเรือสำคัญของจีนในการติดต่อกับดินแดนทางใต้ ตลอดจนพรรณนาให้เห็นสภาพบ้านเมืองของจีน วัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจีนอีกด้วย นับเป็นงานวิชาการจดหมายเหตุการเดินทาง ตามแบบฉบับชาวสยาม คือบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ให้อรรถรสทางวรรณศิลป์ไปพร้อมกันสำหรับพระราชสารของพระเจ้าตากสินที่คณะราชทูตสยามได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระเจ้าเฉียนหลงครั้งนั้น ยังคงเก็บรักษาอยู่ ณ National Palace Museum กรุงไทเป เป็นพระราชสารภาษาไทย จารบนแผ่นทองคำ บรรจุไว้ในเจียดทรงแปดเหลี่ยมประดับมุก
ไตรภูมิ หมายถึงภูมิทั้งสาม ได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์โลก มีที่มาจากวรรณคดีแต่ครั้งกรุงสุโขทัย เป็นความรู้ที่มีการสืบทอดตลอดมาในหมู่ชาวสยามประเทศทุกยุคทุกสมัย ไตรภูมิสอนให้พุทธศาสนิกชนดำรงชีวิตตามหลักธรรมพระพุทธศาสนา คือให้รู้จักกรรมที่ตนกระทำขึ้น และรู้จักกรรมที่ส่งผลไปในทิศทางต่างๆ คือความสุข ความทุกข์ และความหลุดพ้น ศิลปินแขนงต่างๆได้แรงบันดาลใจจากเรื่องไตรภูมิสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปกรรมโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมที่เขียนเบื้องหลังพระประธานในพระวิหารพระอุโบสถ และยังมีความนิยมเขียนไว้บนสมุดภาพเพื่อเป็นแบบอย่างทางช่างอย่างประณีตด้วย โดยเฉพาะสมุดภาพไตรภูมิสมัยกรุงธนบุรีนั้น ได้รับยกย่องว่าเป็นฝีมือช่างชั้นสูงสวยงามเป็นเอก อีกทั้งสอดแทรกความรู้รอบตัว ที่คนสยามประเทศสมัยนั้นพึงมี โดยเฉพาะเรื่องแผนที่ของสยามประเทศ แผนที่ชาติเพื่อนบ้านต่างๆและภูมิประเทศเกาะลังกาเป็นต้น สมุดภาพไตรภูมิครั้งสมัยกรุงธนบุรีทั้งหมด สร้างขึ้นในปีเดียวกันคือพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ฉบับที่ว่าสวยงามเป็นเอกหนึ่งนั้น เป็นสมบัติของพิพิธภัณฑ์ณกรุงเบอร์ลิน และอีกฉบับเป็นสมบัติของหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ตามความในบานแผนกไตรภูมิฉบับหลวงสมัยกรุงธนบุรีที่ยังเก็บรักษาในประเทศไทย ได้พรรณนาน้ำพระราชหฤทัย ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแสดงถึงการซึ่งทรงพระราชศรัทธา และเอาพระราชหฤทัยใส่ยิ่งด้วยพระองค์เอง จึงมีสมุดภาพไตรภูมิฉบับหลวงตกทอดเป็นมรดกล้ำค่า ให้ได้ศึกษาคติธรรมแห่งไตรภูมิได้อย่างถี่ถ้วนมาจนถึงปัจจุบัน พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวแห่งกรุงธนบุรี มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีพระราชชนกเป็นชาวจีนโพ้นทะเลที่มาจากเมืองซัวเถาหรือแต้จิ๋ว เพราะได้มีการค้นพบสุสานประดิษฐานฉลองพระองค์และพระมาลาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และศาลประจำตระกูลแต้ที่ตำบลหัวฟู่อำเภอเฉิงไห่ ซึ่งเป็นอำเภอที่มีผู้คนอพยพหนีทุพพิกภัยเข้ามาตั้งรกรากอย่างสยามประเทศตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ตามธรรมเนียมจีนในสมัยนั้นจะส่งเสื้อผ้ากลับมาที่บ้านเกิดหรือบ้านบรรพบุรุษในเมืองจีนเพื่อทำพิธีฝังแทนตัว เชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสวรรคต ได้มีการเชิญฉลองพระองค์และพระมาลา มอบให้พระญาติที่หมู่บ้านหัวฟู่ จึงมีการสร้างสุสานบรรจุสิ่งพระบรมราชานุสรณ์ไว้เพื่อถวายการสักการะ ส่วนพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชื่อว่าประดิษฐานณวัดบางยี่เรือนอก ในพระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองที่มีชั้นบัวกลุ่มรับองค์ระฆัง และบัวกลุ่มเถาเจ็ดชั้น ตั้งหน้าพระอุโบสถเก่า ด้วยปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาถวายพระเพลิงณวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ และสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษในสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี พระแท่นบรรทมไม้ซึ่งประดับด้วยลูกกรงงาและแผ่นงาสลักลายดอกบัวตันที่เคยทรงใช้เมื่อประทับแรมและประทับทรงธรรมและกรรมฐาน ก็ยังประดิษฐานไว้เป็นพระบรมราชานุสรณ์ณวัดบางยี่เรือนอกหรือวัดอินทารามวรวิหารถึงทุกวันนี้
คุณูปการอันยิ่งใหญ่ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คือการรวบรวมบ้านเมืองเป็นปึกแผ่นหลังกรุงศรีอยุธยาสิ้นสุดอำนาจเพียงเจ็ดเดือน พงศาวดารกรุงธนบุรีระบุว่า ครั้งแรกทรงตัดสินพระทัยเลือกพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงเช่นเดิม ได้เสด็จตรวจดูพระราชวังและอาวาสบ้านเรือนทรงพบว่า เพลิงไหม้เสียบ้าง ยังดีอยู่บ้าง ก็ทรงพระสังเวช ดำริจะกระทำปฏิสังขรณ์บำรุงขึ้นให้ปกติดีดังแต่ก่อน ก็เสด็จเข้าประทับแรมอยู่ณพระที่นั่งทรงปืนที่เสด็จออกบรรทมอยู่คืนหนึ่ง จึงทรงพระสุบินนิมิตว่า พระมหากษัตริย์แต่ก่อนมาขับไล่เสียมิให้อยู่ ครั้นรุ่งเช้าจึงตรัสเล่าพระสุบินให้ขุนนางทั้งปวงฟัง แล้วจึงดำรัสว่า เราคิดสังเวชเห็นว่า บ้านเมืองจะร้างรกเป็นป่า จะมาช่วยปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงขึ้นให้บริบูรณ์ดีดังเก่า เมื่อเจ้าของเดิมท่านยังหวงแหนอยู่แล้ว เราชวนกันไปสร้างเมืองธนบุรีอยู่เถิด แล้วตรัสสั่งให้เลิกกองทัพ กวาดต้อนราษฎร และสมณพราหมณาจารย์ทั้งปวง กับทั้งโบราณคติยวงศ์ซึ่งยังเหลืออยู่นั้น ก็เสด็จกลับลงมาตั้งอยู่ณเมืองธนบุรี พระราชนิเวศมณเฑียรสถานณกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม มีลักษณะเรียบง่าย ไม่มีพระที่นั่งองค์ใดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แสดงความสูงส่งของลัทธิเทวราช เช่นพระที่นั่งที่มีหลังคาทรงพระมหาปราสาทเป็นต้น อาจจะเป็นเพราะมีการศึกสงครามมาตลอดรัชสมัย พระตำหนักที่ประทับในพระราชวังเดิมที่ยังเป็นหลักฐานต่อมา ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี คือท้องพระโรง และพระตำหนักเก๋งคู่ พระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในพระอิริยาบถเตรียมพร้อมส่งม้าพระที่นั่ง ที่สร้างขึ้นณวงเวียนใหญ่ มีความพิเศษ คือได้ตัดสินจากร่างห้าแบบ ที่ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ออกแบบ และประชาชนลงคะแนนเสียง มีการเปิดรับเงิน ร่วมใจกันสมทบการก่อสร้างจากประชาชน
มอญเป็นชนชาติเก่าแก่ชาติหนึ่งในสุวรรณภูมิ มีถิ่นฐานศูนย์กลาง ณ บริเวณที่ราบลุ่มปากแม่น้ำอิราวดี และปากแม่น้ำสาละวิน นับตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ชาวมอญได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในสยามหลายครั้ง จากการลี้ภัยพม่าบ้าง ถูกกองทัพสยามเกณฑ์เข้ามาบ้าง ผู้อพยพชาวมอญส่วนใหญ่ ได้รับพระราชทานที่อยู่ที่ทำกินบริเวณริมน้ำในภาคกลาง
ส่วนใหญ่จะมาจากทางเมืองมะละแมงคนมอญที่พระเจ้าตากให้มาอยู่ที่ปากเกร็ดเนี่ยเขามาทำหน้าที่ในด่าน แต่สถานที่อยู่อาศัยนั่นก็เลือกเอาแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบแปด คนมอญก็มาอยู่อีกรุ่นหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สองโปรดเกล้าให้มาอยู่ปากเกร็ดบ้างปทุมธานีบ้าง
ปัจจุบันย่านที่มีชาวมอญอยู่หนาแน่น และเป็นที่รู้จักคุ้นเคยกันอย่างมาก ได้แก่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ อำเภอสามโคกปทุมธานี อำเภอบ้านโป่ง และอำเภอโพธารามราชบุรี รวมถึงอำเภอบ้านแพ้ว และอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ชื่อของเกาะเกร็ดนี่มีคนสงสัยกันมาเยอะเกร็ดนี่มันเป็นภาษามอญหรือภาษาไทยกันแน่ใช่ไหมแต่แท้ที่จริงเป็นภาษาไทยนะ แต่เป็นภาษาไทยโบราณที่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช้ละ ในพจนานุกรมเนี่ยหมายถึงทางน้ำเล็กๆที่ขุดไว้เพื่อเชื่อม ทางน้ำสองสาย
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแจ้งกับเซอร์จอห์นบาวริงราชทูตอังกฤษว่า บรรพบุรุษทางพระราชบิดาของพระองค์เป็นชาวหงสาวดีซึ่งหมายถึงว่าเป็นชาวมอญนั่นเอง อิทธิพลวัฒนธรรมประเพณีมอญที่มีต่อสังคมสยามที่สำคัญ คือการปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนาที่เคร่งครัด การบังคับใช้กฎหมายพระธรรมศาสตร์ วิชาดาราศาสตร์เครื่องดนตรีปี่พาทย์มอญ วรรณคดีเรื่องราชาธิราชซึ่งเป็นพงศาวดารมอญ และประเพณีสงกรานต์ เอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของชาวสยามคือไม่รังเกียจในการอยู่ร่วมกันกับคนต่างเผ่าพันธุ์ และอย่างนิยมเลือกรับปรับเปลี่ยนความรู้และวัฒนธรรมกับสังคมต่างเผ่าพันธุ์นำมาปรับปรุงให้เป็นเอกลักษณ์ของตน